ก็จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้คุยในเรื่องของวิธีการฉีดพ่นสารแพคโคบิวทราโซลนะครับซึ่งเป็นคลิปการทำสารของ ป่าแสวงนะครับก็มีพี่น้องเกษตรกรนะครับแชทมาถามผมว่าสารแพคโคบิวทราโซลนะครับหาซื้อได้จากที่ไหนแล้วมันคืออะไร นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับทำความเข้าใจในเรื่องของสารแพคโคบิวทราโซลกันสักนิดนึงนะครับ โดยจริงๆแล้วนะครับสารแพคโคบิวทราโซลนะครับหลายๆคนก็จะเข้าใจในสารแพคโคว่าเป็นสารที่ช่วยในการเร่งดอกสารที่ช่วยในการกระตุ้นดอกหรือว่าสารที่ทำให้ทุเรียนออกดอกหรือผลไม้ของเราออกดอกนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นความคิดหรือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับจริงๆแล้วนะครับสารแพคโคบิวทราโซลนะครับมันจะมีหน้าที่เดียวคือกดจิบเบอเรลลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีอยู่ในพืชนะครับ หรือว่า สารแพคโคนะครับมันก็คือสารชะลอการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับ ทีนี้เราเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องสารแพคโคบิวทราโซลกันแล้วนะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับฮอร์โมน ของพืชที่ชื่อว่าจิบเบอเรลลินกันสักหน่อยนะครับโดยจริงๆแล้วนะครับฮอร์โมนของพืชเนี่ยมันก็คือสารที่พืช สร้างขึ้นเองนะครับ โดยสร้างจากส่วนต่างๆของพืช ไม่ว่าจะเป็นรากต้น กิ่งก้านใบหรือแม้กระทั่งเนื้อเยื่อนะครับ จากนั้นนะครับสารเหล่านี้มันก็เคลื่อนจาก แหล่งผลิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นรากต้นใบเนื้อเยื่อนะครับมันก็จะเคลื่อนมาเพื่อจะช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแตกยอดนะครับติดดอกออกผลช่วยในการแก่สุกของผลไม้นะครับตลอดจนกระทั่งนะครับการสิ้นอายุขัยของพืชหรือทุเรียนของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าฮอร์โมนของพืชนะครับมันมีอยู่5ชนิดด้วยกันนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปในเรื่องของฮอร์โมนพืชมีความสำคัญอย่างไรกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันคร่าวๆสักนิดนึงนะครับในเรื่องของฮอร์โมนของพืชนะครับฮอร์โมนของพืชก็มีอยู่5ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นออกซินไซโทไคนินนะครับแล้วก็เจ้าตัวไซโทไคนินนะครับมันจะมีหน้าที่ในการ กระตุ้นเซลล์ให้พืชของเราแผ่กิ่งก้านสาขานะครับ แล้วก็ฮอร์โมนตัวต่อมาก็คือเอทิลีนนะครับแล้วก็กรดแอบไซซิกนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่แหละครับที่เราจะกล่าวถึงก็คือ เจ้าจิบเบอเรลลินนะครับ ซึ่งฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้นะครับทั้ง5ตัวนะครับก็จะช่วยในการพวกกระตุ้นเซลล์ ช่วยในการแตกกิ่งก้านสาขาแตกตาเพิ่มเซลล์สร้างยอดนะครับแล้วก็ตลอดจนถึงการตายของพืชนะครับตามที่ได้กล่าวมานะครับ แล้วก็จะมาคุยในเรื่องของเจ้าฮอร์โมนจิบเบอเรลลินกันสักนิดนึงนะครับเจ้าจิบเบอเรลลินนะครับจะมีหน้าที่ในการกระตุ้นเซลล์นะครับสร้างการแตกยอดนะครับสร้างการเจริญเติบโตของข้อปล้องนะครับทำให้ทุเรียนของเรามีต้นสูง จากการศึกษาและก็วิเคราะห์ของนักวิทยาศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนของพืชนะครับจนได้มีการ เขาเรียกอะไรสังเคราะห์เป็นสารนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับเจ้าฮอร์โมนของพืชนะครับก็เป็นสารที่ผลิตขึ้นมานะครับที่มีลักษณะก็คือหรือว่ามีคุณสมบัติที่ตรงกันข้ามกับฮอร์โมนของพืชนั่นเองนะครับซึ่งจะอยู่ในลักษณะของสารชะลอการเจริญเติบโตของพืชนะครับก็คือมาหยุดการเจริญเติบโตของพืชซึ่งเราจะเห็นได้ในลักษณะของ สารแพคโคบิวทราโซลนั่นเองนะครับ ทีนี้เรารู้จักความเป็นไปเป็นมาของเจ้าสารแพคโคบิวทราโซลกันแล้วนะครับ เริ่มแรกของการใช้สารแพคโคบิวทราโซลเนี่ยครับมันก็จะเกิดจาก ในกลุ่มของการเล่นบอนไซนะครับหรือกลุ่มบอนนะครับที่จะมาบังคับต้นไม้ไม่ให้มีการเจริญเติบโตมาบังคับข้อไม่ให้มีการแตกยอดไม่ให้มีการขยายข้อนะครับ จากที่มาที่ไปของ สารแพคโคบิวทราโซลนะครับทีนี้เราก็เริ่มเข้าใจกันแล้วนะครับว่า สารแพคโคมันไม่ใช่สารที่ทำหน้าที่ในการ สร้างดอกกระตุ้นดอก หรือทำให้แตกตาดอกนะครับแต่มันเป็นสารที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของข้อปล้องยอดพืชนะครับจริงๆแล้วนะครับสารแพคโคบิวทราโซลนะครับมันจะมีหน้าที่เดียวคือกดฮอร์โมนที่ชื่อว่า จิบเบอเรลลินนะครับซึ่งจะเป็นการควบคุมระหว่างเจ้าฮอร์โมนจิบเบอเรลลินกับ ไซโทไคนินนะครับให้อยู่ในปริมาณที่มีความเหมาะสมนะครับซึ่งเจ้าฮอร์โมน2ชนิดนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของการ ขยายข้อขยายปล้องยืดการเจริญเติบโตนะครับไอ้เจ้าสารแพคโคบิวทราโซลนะครับมันก็จะมากดจิบเบอเรลลินนะครับเพื่อจะไม่ให้มีการเจริญเติบโตเพื่อชะลอการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับและเมื่อพืชหรือว่าทุเรียนของเรารู้ว่ามันมีการกดมันมีการชะลอการเจริญเติบโตทุเรียนเราก็รู้สึกว่ากำลังใกล้จะตายนะครับด้วยเหตุนี้นะครับ ทุเรียนก็จะทำการออกดอกเพื่อทำการขยายพันธุ์นั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมของพืชอยู่แล้วนะครับเมื่อมันมีความรู้สึกว่ามันจะตายมันมีความใกล้จะตายมันก็จะออกดอกออกผลนะครับเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อๆไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ทุเรียนของเราจะออกดอกหรือไม่ออกดอกนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณการให้สารแพคโคบิวทราโซลนะครับสภาพอากาศการสะสมอาหารก่อนการราดสารเพียงพอหรือเปล่านะครับมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างร่วมกันนะครับที่จะทำให้ทุเรียนของเราออกดอกได้นะครับซึ่งจะมาคุยในรายละเอียดในคลิปต่อไปนะครับว่า วิธีการใช้สารแพคโคบิวทราโซลใช้แบบไหนอย่างไร นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเช่นเคยนะครับที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่อยากรู้หรือว่าที่อยากทำความเข้าใจในเรื่องของ การเปิดตาดอกการทำสารการทำทุเรียนนอกฤดูนะครับเกี่ยวกับการใช้สารแพคโคบิวทราโซลนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสุดท้ายก็ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคย เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ